ฉันแอบรักเขา แต่ฉันไม่รู้จะใช้ประโยคไหนดี วันนี้นะคะ มีประโยคสวยๆมาให้เลือกใช้กันได้เลยค่ะ ใครที่โสดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บศัพท์ไว้เก็บประโยคไว้เก๋ๆค่ะ ประโยคนี้นะคะ เอาไว้นัดเวลาอยากเจอตัวจริงคุยออนไลน์มานานแล้วอยากจะรู้จักซะหน่อย ประโยคนี้ค่ะ You seem great. I love to meet up sometime. Are you around next week? You seem seem แปลว่าดูเหมือนอ่ะก็คือคุณดูดีนะ You seem great คำว่า great อย่าลืมออกเสียง r ด้วยนะคะ You seem great. I love to meet up คำว่า meet up ก็คือมาพบปะสังสรรค์กัน I love to มาจาก I would love to. I'd love to meet up sometime สักครั้งหนึ่ง Are you around next week? คือคุณอยู่แถวนี้ไหมเออในช่วงแบบอาทิตย์หน้า คุณอยู่แถวนี้ไหม เรามาเจอกันดีกว่า Are you around next week? You seem great. I love to meet up sometime. Are you around next week? อืม ประโยคต่อไปค่ะ เนี่ย ฉันว่าเราควรไป hang out ด้วยกันนะ ควรไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะ อยากรู้จักจัง We should hang out. We should hang out นะคะ อาจจะเติมคำว่า sometime เข้าไปข้างหลังด้วยก็ได้ We should hang out sometime. We should hang out sometime ประโยคนี้นะคะสำหรับคนที่อยากไปกินข้าวกับคู่เดทของเรานะคะ แต่ก็ไม่กล้านะสักที เพราะไม่รู้จะใช้ประโยคไหนดีค่ะ I've been thinking that we should go grab dinner sometime. การใส่ sometime เข้าไปนะคะทำให้ประโยคดู soft เบาๆนะคะแบบกันบ้างเออกันบ้าง I've been thinking I've been thinking ในที่นี้นะคะ คือฉันนะก็คิดมาสักพักแล้ว I've been thinking ถ้าคุณนะคิดอะไรสักพักนะคะ ก็ใช้ประโยคนี้ค่ะ I've been thinking that แล้วก็ใส่ประโยค I've been thinking that we should go grab dinner sometime. I've been thinking that I should go work out. <laughs> I've been thinking that I จุดๆอ่าลองแต่งประโยคกันดูค่ะคำว่า go grab dinner นะคะ เป็นภาษาไม่ทางการก็คือไปหาอะไรกิน grab dinner เราสามารถชวนเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีคู่เดทเราก็ชวนเพื่อนค่ะ Let's go grab dinner. Let's go grab dinner ต่อไปนะคะ เป็นประโยคที่เพื่อนนะคะ ก็แอบจีบกันมานานแล้ว แล้วก็ถึงเวลาฤกษ์ดีแล้วแหละ ไปเดทกันเถอะ เราจะพูดกับคนที่เราต้องการไปเดทด้วยว่า Let's go on a date. Let's go on a date. Let's go on a date ผู้หญิงเป็นคนชวนก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ เออ ถ้าชอบเธอต้องบอกไป อืม แต่ว่าถ้าไม่ใช้กับใครก็ใช้กับตัวเองก็ได้ค่ะ ไปเดทกับตัวเองค่ะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคนี้นะคะ เราก็คุยแชทกันมาสักพักแล้วล่ะ แต่ว่า เออ เราอยากเจอคนนี้อยากรู้จักคนนี้ ประโยคนี้ค่ะ I can't stop thinking about you คำว่า thinking about ก็คือคิดเกี่ยวกับคิดถึงเรื่องอะไรนะคะ I can't stop thinking about you ถ้าอยากเอาประโยคนี้ไปใช้ลองคิดสิคะ เราหยุดคิดเรื่องอะไรไม่ได้ I can't stop thinking about จุดจุดจุด I can't stop thinking about my dog. <laughs> I can't stop thinking about my cat. I can't stop thinking about us อ่า We should go out and see if this is something more. We should go out ก็คือคำว่า should นะคะ บอกถึงว่าควรจะ เราควรจะ เออ เราควรจะลองนะ ควรจะทำนะ We should go out. Go out ก็คือออกไปออกนอกบ้านนะคะ and see if this is something more แล้วก็ไปดูซิว่ามันมีอะไรพิเศษไหม มันไม่มีคำว่า special เลยเนาะอ่าดังนั้นนะคะ copy ประโยคนี้ไปใช้ค่ะ And see if this is something more. This is ก็คือการคุยกันครั้งนี้มันเหมือนจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม เออ ถ้ามีมากกว่าเราจะได้สานความสัมพันธ์พัฒนากันไปนะคะ ต่อไปค่ะ และประโยคนี้นะคะสำหรับคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปเดทที่ไหนค่ะ ฉันจัดปาร์ตี้ที่บ้านมาไหม พูดเลยค่ะ I'm hosting a dinner party on Saturday night. Can you come? I'm hosting a dinner party on Saturday night. Can you come? อ่า มาได้ไหม ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ friendly นะคะ คือมากันหลายคนนะ อ่า แล้วชวนเธอมาด้วย เออ มันก็ดูไม่กดดันดี หรือในกรณีที่เราอ่ะไม่ได้แบบจัดปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ เราแค่ไปกินข้าวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วชวนเขาไปด้วย จาก I'm hosting a dinner party กลายเป็น I'm having dinner with my friends on Saturday night. Can you come? การที่เราเรียนหนึ่งประโยค เราต้องได้ร้อยประโยคนะคะ ดูประโยคที่เราชอบ สังเกตดูว่าเขาใช้กริยาแบบไหนนะคะ อ๋อ มัน hosting ใช่ไหม เราไม่ได้แบบจัดปาร์ตี้อ่ะ เราแค่ไปกินข้าวกับเพื่อน กินข้าวกับเพื่อน have dinner with friends. I'm having dinner with friends on Saturday night. อ่า I'm having dinner with my friends on Saturday night. อ่ะ แบบนี้นะคะ การแต่งประโยคมันไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะคะ ดังนั้นถ้าฝึกได้พยายามฝึกให้เยอะที่สุดค่ะ พอเราฝึกเยอะค่ะ เราจะผิดพลาดค่ะ และพอผิดพลาดค่ะ เราก็จะพัฒนาต่อค่ะ ดังนั้นฝึกค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่น่ารักน่ารักเช่นกันอ่ะใช้ว่าคุณเคยไปที่นั่นที่นี่ไหม ถ้าไม่เคย เดี๋ยวฉันพาไปนะอ่า Have you ever been to จุดจุดจุด I'll take you there sometime. จุดๆในที่นี้อาจจะเป็นร้านอาหารแถวแถวออฟฟิศหรือร้านใหม่แถวแถวย่านนั้นอ่าหรือว่าเป็นห้างใหม่ที่เพิ่งเปิด Have you ever been to Terminal twenty-one? I'll take you there sometime. จุดๆในที่นี้ลองคิดสถานที่ของตัวเองสิคะอ่าประโยคนี้นอกจากจะใช้นัดคู่เดทออกไปเดทแล้วนะคะ ยังสามารถใช้ถามเพื่อนอ่าเพื่อนที่รู้จักกันเป็นฝรั่งเนี่ย เคยไปที่นั่นที่นี่หรือยังก็ใช้ประโยคนี้ค่ะ Have you ever been to จุดจุดจุด I'll take you there sometime ตรงนี้อ่านว่า I'll นะคะ I'll มันมาจาก I will มัน will เป็นกริยาช่วยนะคะ คนไม่ค่อยพูดเต็มนะคะ จะแบบรวบไปเลยเร็วๆนะคะ I'll take you there. Take someone somewhere ก็คือพาใครไปที่ไหน I'll take you there sometime เดี๋ยวฉันพาไปที่นั่นน่ะที่นั่นคือไหนที่เราถามเมื่อกี้เคยเป็นที่นั่นไหม เอาไว้แบบวันไหนว่างเดี๋ยวฉันพาไปอ่าประโยคนี้ค่ะ I'll take you there sometime. I'll take you there sometime และนี่ก็เป็นประโยคสวยๆนะคะ เอาไว้ชวนคนที่เล็งไว้ออกไปเดทค่ะอ่าและใครในที่นี้อยากจะมีประโยคสวยๆ ไม่ได้เอาไปเดทนะคะ เอาไปสื่อสารกับผู้คนอีก หนึ่งร้อย สถานการณ์ในชีวิตประจำวันพลอยมี Magic Talk Audio คู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ มีไว้อุ่นใจกว่าฝึกพูดกับพลอยได้ทุกวันค่ะ และพิเศษเฉพาะช่วงเดือนแห่งความรักนี้นะคะสำหรับใครที่สมัคร Magic Talk Audio รับไปเลยค่ะ Self Love Mantra เซตมนตราบอกรักตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ทุกวันในยามเช้า มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีไปเลยค่ะ เฉพาะเดือนแห่งความรักนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ทักไปได้ที่ ไลน์ at at Englishsmile at Englishsmile สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใส และหวังว่าหลายๆคนจะได้ใช้ประโยคในเซตนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายแสงได้ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ หนึ่งสองเพราะว่าเสียงนี้เป็นเสียง <laughs> หนึ่งสองสามโอ้ยคิ้วฉันหายไปไหน ฉันใส่คิ้วแล้วนะ ตลกเนาะไม่มีคิ้วเนี่ย อะไรที่บ้านอ่ะ อ่ะ have you been have have you ever been เออ